เจริญพร สบายดี วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่นครสวรรค์นะ อ้าว ยกมือใครจะถาม ใครถามอะไรมีไหม ไม่มี โอ้โห แสดงรู้หมดแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เราไปสวดมนต์ที่ไหน
เซ็นทรัลนครสวรรค์
เซ็นทรัลเนาะ ตอนเย็นนะฮะ ตอนกลางวันก็ไปปล่อยปลา ปล่อยปลาที่ กำแพงเพชรอ่ะ ถามปลาที่เดิมมันฮะ เรามีอะไรถาม <laughs> บลืนเราไปหล่อผ้าที่ นครปฐมนะฮะ ไปยาวเลยอะ ไม่มีใครถามมาเนี่ย
ถามเอง นมัสการค่ะหลวงตา มีคำถามค่ะหลวงตา คำถามแรกนะคะ มีแม่ชีฝากมาถามนะคะหลวงตา
ชีที่ไหนอ่ะ
ชีวัดถ้ำนะแหละค่ะหลวงตา
อ๋อไม่ชีอยู่ในถ้ำมันเหรอ ทำไมไม่ถามหลวงปู่เลยล่ะ
ถามว่าหลวงตา ผูกพันกับหลวงปู่มาก รักหลวงปู่มาก แล้วอะไรทำให้หลวงตากล้าที่จะตัดสินใจ ออกมาจากหลวงปู่เพื่อมาบำเพ็ญเนี่ยค่ะ ที่หลวงที่หลวงตามาที่ถ้ำนะคะ ทั้งทั้งที่หลวงหลวงตาน่าจะรู้ว่าหลวงหลวงปู่เนี่ยอายุมากแล้วอาจจะมากลับมาไม่เจอหลวงปู่อะไรที่ทำให้หลวงตากล้าค่ะ
โอ้ ถามดีนะเนี่ย
ชีค่ะยกเครดิตให้แม่ชี
หลวงตาอยู่กับท่านมาสิบ กว่าปี ตัดสินใจจะบวชประมาณปีที่เจ็ดปีที่แปดนั่นแหละ แต่มันยังติด เดี๋ยวที่ทำงานอยู่ติด ติดหนี้เขาว่านะ
หลวงตาก็ตรงเกิน
<laughs> ไม่ใช่ติดหนี้แบบมันเขาต้องหักเงินเดือนทุกเดือนไง ประมาณนั่นแหละ
ตั้งแต่สมัยหลวงตาก็มีแล้วเหรอคะแบบเนี้ย
โอ้
เพราะว่าสมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะคะหักเงินเดือน
ไม่ใช่บุคลากรคือเราซื้อซื้อบ้านเนี่ย
อ๋อ
เขาก็หักเงินเดือนเราทีละหน่อยไง
อืมค่ะ
ไม่ต้องไปเช่าไง
ค่ะ
เขาก็ให้สิทธิ์เราซื้อบ้านนะ ทีนี้มันเวลาขายก็ต้องขายให้พนักงานด้วยกันไง
อื
ขายคนอื่นไม่ได้ไง
มค่ะ ค่ะ
เราก็หาพรรคพวกที่มันจะซื้อต่อเราไง <laughs> ก็จะหาได้ตั้งหลายปี ประมาณนี้แหละ จริงๆแล้ว ถ้าเราฝึกไปนานๆนึกถึงท่านนานๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่าท่านจะอยู่กับเรา ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เราต้องมีความรู้สึกสิ นี่ถ้าเรามีความรู้สึกอยู่อยู่กับท่านเนี่ย เราไปไหนก็ได้ไง
หลวงตาก็เลย คิดว่าหลวงปู่คือว่ามั่นใจว่าหลวงปู่อยู่กับหลวงตา
มั่นใจแน่นอนเลย
หลวงตาก็เลยกล้าที่จะออกมาปฏิบัติ
ท่าน ท่านบอกอยู่แล้วว่าถ้าเองอยู่กับข้าหรืออยู่กับไตรสรณาคมอยู่เนี่ย ไม่ไปไหนนะอยู่เรื่อยๆเลยแหละท่านบอก ใหม่ๆก็ สวดไปมั่งคิดไปทั้งโลกมั่งอะไรท่านว่าพอนานๆเข้ามันก็จะโลกมันจะน้อยลงน้อยลง พระมันจะมากขึ้นมากขึ้น ทีนี้ความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องภูมิเรื่องอะไรนี่ก็เรื่องวิญญาณเรื่องมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยไง มันจะรู้ไปเรื่อยนะถ้าเราไม่หยุดเหมือนเราเรียนทางโลกอ่ะ เราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเรา ผ่านไม่ผ่านเราตั้งใจไหมอะไรประมาณเนี้ย มันคล้ายๆกันนะ นี่หลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นโพธิสัตว์ที่บารมีเยอะท่านบอกบารมีเต็มอะ ท่านบอกทุกครั้งอะ คนที่ไปหาท่านน่ะ ท่านบอกข้าบารมีเต็มแล้ว โลกธรรมเนี่ยโลกและธรรมเนี่ยท่านท่านมีทุกอย่าง เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่มีคือ ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาคิดว่าหลวงหลวงพ่อมีทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราจะเอาบารมีท่านมาทำธุรกิจทางโลกหรือมาบวชสร้างบารมีมันต้องได้แน่นอน ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นี้หลวงตา เอาเอาทางบวชดีกว่าเอาบารมีดีกว่า ก็เลยต้อง ออกมา ก็ลาออกไง
ตาก็ตัดสินใจเลย
แล้วก็มาบวช คือแน่ใจว่าท่านอยู่กับเราไง
คือหนูถ้าถ้าเป็นหนูหนูคิดนะคะว่าถ้าหลวงตาหลวงตารักหลวงปู่เหมือนพ่อนะคะเวลาลูกห่างจากพ่ออ่ะมันก็คิดถึงนะคะหลวงตา
มันไม่ใช่
เอาเหรอคะ
ความคิดถึงอยู่ที่ไหนคิดมันก็ถึง
อืม
คำว่าคิดถึงอ่ะคิดเนี่ยมันก็ถึงใช่
ก็ถึง อืม
หลวงตาตั้งแต่อยู่กับท่านมาเวลาหลวงตานอนน่ะหลวงตาไปอยู่กับท่านทุกวันน่ะ
ก็ก็นั่นไงคะหนูก็เลยสงสัยว่า
จะไปนอนกลางวันกลางคืนก็เถอะ หลวงตาก็กำหนดไปที่อยู่หน้าท่านน่ะที่วัดสแกนแหละ นั่ง ไม่ได้อยู่เปล่าๆไว้นั่งสมาธินั่งสวดมนต์อยู่หน้าท่านนะ <laughs> ทุกวันน่ะ
จนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะหลวงตา
ทุกวันนี้ก็ไปอยู่ฮะ
อืมสาธุค่ะหลวงตา
ถึงท่านไม่อยู่ ก็ไปรูปท่านรูปท่านไม่อยู่แต่นามธรรมท่านอยู่ไง
อย่างนี้ถ้าลูกหลานที่อยู่ไกลๆหลวงตานะคะกลับมาที่ลูกหลานหลวงตาที่ในปัจจุบันนี้ถ้าเขาอยู่จังหวัดไกลๆเราคิดถึงหลวงตาทำไงอะคะ
โอ้อย่าเลยอย่าไม่ อย่าไม่คิดถึงหลวงตาเลยคิดถึงหลวงปู่ดีกว่า
คือตอนนี้ให้คิดถึงหลวงปู่
เพราะหลวงปู่ท่านมีบารมีมากกว่าหลวงตา ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ค่ะ
หลวงตายัง ขอบารมีท่านมาสร้างบารมีตัวเองเลย ท่านถึงบอกว่าใครก็ได้ที่มีความศรัทธาในตัวท่านน่ะ คนในโลกเนี่ย ศรัทธาจริงๆนะ ขอท่านได้เลย เอามาสร้างความดีนะ ได้เลยได้หมดแหละท่านบอก
หลวงตาคะหนูอยากให้หลวงตาอธิบายคำว่าบารมีเต็มของพระโพธิสัตว์หนึ่งค่ะ
บารมีเต็มของโพธิสัตว์คือบารมีของโพธิสัตว์ที่ท่านทำนายมานานแล้ว พระพุทธเจ้าองค์ องค์องค์ที่ห้าหรือองค์สุดท้าย เพราะฉะนั้นท่านทำนายมานานแล้วแต่ท่านรอเป็นองค์สุดท้าย พระพุทธเจ้าภัทรกัปนี้มันมีอยู่ห้าองค์ใช่ไหม
ค่ะ
นะโมพุทธายะนั่นแหละ
ค่ะ
สมัยที่ท่านสร้างบารมีมาด้วยกัน โน้นน่ะท่านไปเจอกันห้าองค์
อ๋อ โอ้ค่ะ
ท่านก็รู้ว่า เคยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันห้าองค์เนี่ยท่านก็อธิษฐานพร้อมกัน ตรัสรู้พร้อมกันในกับหนึ่งในอนาคตเนี่ย เขาเรียกว่าพัฒนากัปจริงๆมันก็กลับนั่นแหละ ตอนนั้น กัปนี้มันมีพระพุทธเจ้าห้าองค์ซึ่ง พระพุทธเจ้าแต่ละองค์ ตรัสรู้แล้วเนี่ย ยังมีมนุษย์อยู่ กัปยังไม่เปลี่ยน คือมันจเจริญและเสื่อม เข้าใจไหม
ค่ะ
เหมือนองค์เนี้ยองค์ที่สี่เนี่ย
ค่ะ
องค์ที่สี่ต่อองค์ที่ห้าเนี่ยอีกสองสามพันปีมันก็เสื่อมแล้วคนคนเสื่อมนะไม่ใช่ศาสนาเสื่อมคน